โอเคโอเคมาเข้ามาเข้ามา
เรียบร้อย
กูมาดิอะไรพี่ซ่า
เพื่อนกูมาไม่ครบไปไหนกันหมด
กู ดูซ้ายดูขวา
ไม่ต้องห่วงคนอื่น
ตรงมาตรงมาขวาขวาดูขวาดูขวาดูขวาตรงกลางหนึ่งสองตรงกลางมาตรงกลางมากูสวัสดหมดเลยตรงกลางกองกูอัพสกิลอัพสกิลกลางกองอัพสกิลกลางกองหนึ่งกดโดดไปโดดไปโดดตามไปที่ตามไปที่ไปดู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 กูโดนดึงช่วยด้วยกูโดนดึง
ข้าหมดกูข้าหมดกูข้าหมด
กูน่าวิ่งมาเลย เล่นไปเพื่อนเล่นไปเพื่อนเล่นไปเพื่อนกูรวบได้กูรวบได้ดันมาดันมาดันมาเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดกดกลมเก็บเก็บกดกลมกูฝุ่นกูฝุ่นหมดตรงกลางตรงกลางก้มหนึ่งก้มหนึ่งกูฝุ่นหมดกูฝุ่นหมดแต่เอาหมดเอาให้หมดเอาให้หมด
กูข้าหมดกูข้าหมด
ไอ้เหี้ยกูไม่ดูไม่ได้อัพนำอีวีเก้านานแต่กูต้องพูดไงเนี่ยนะเล่นไปเพื่อนเล่นไป
ข้าหมดกูข้าหมด
เซนตัวเองใช้เซนตัวเอง
กูข้าหมดบอย
ใช้เซนตัวเอง เล่นไปเล่นไปเล่นไป
กูข้าหมดกูข้าหมดกูข้าหมดช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เคลียร์หมดเคลียร์หมดมันมีคิวมา
เฮ้ยไข่ลวกมาไข่ลวกสวยจัด
ยิงดิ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 
กูยิงหมดกูยิงหมดกูยิงหมด
เล่นไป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 
กูยิงหมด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 
ยิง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 ไป
เฮ้ยเหี้ยกูเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วเหี้ยดิเหี้ยกูเป็นซุปเปอร์ไซย่า
เขาอยู่หน้าบ้านนะหน้าพยาบาล
เฮ้ยบอยกูเป็นซุปเปอร์ไซย่าน้อง
มาหน้าบ้าน
เออ
ใครรอดอ่ะ
โอ้ย
ตบตบตบบอกว่ามาตบบอกว่ามาตบบอกว่ามาเอาใหม่เอาใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่
สวยมาดิเชี่ย
ทุกคนเปิดโปร